Good job. Give me a minute.
Well, got business for you, but you don't look too interested. Guess I'll go then.
Maybe I do need to come with flowers next time. All right now, what have you got?
The recent demon outbreak isn't just random. It seems they're looking for something. Something important.
Speaking of the demon.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Devil May Cry ครับ ก็พอดีมีร่างใหม่ของดันเต้นะครับเข้ามาก็คือร่างนี้เขาจะใช้อาวุธ2อย่างนะก็คือดาบลมกับดาบไฟนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเวลาใช้เอฟเฟกต์มันเท่ดีนะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องในส่วนของดันเต้นะครับ ดาบคู่ลมและไฟนะว่าจะมีเนื้อเรื่องเสริมยังไงบ้างนะครับ ระหว่างที่เรากำลังรอchapter ที่ 15 16 17 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่แน่ว่ามันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
You won't get away! Here's a little something for you.
ดัง นั้นเนี่ย คลิปเกมนี้ก็เลยไม่ค่อยมีให้ลงเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งก็ผู้ชมก็ขาดเขาเรียกว่าอะไรนะหนีหายกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่ 50 ขึ้นตอนนี้ไม่ถึง 20 เลยก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละนะ อันนี้คือเมืองไหนเนี่ยทำไมมันมี หญ้าอยู่ในปราสาทด้วยนะครับ มีความรกร้างนิดนึงนะ ปีศาจโผล่มาแล้ว ทีมของ ดันเต้นะครับ ในชุดนี้เนี่ยก็จะมี ดันเต้ที่ใช้ดาบคู่และไฟนะดาบคู่ลมและไฟ อีกคนนี่รู้สึกว่าจะเป็นนักมวยกับนักมวยนะที่ใช้ ถุงมือกับรองเท้าครับเตะเตะเตะต่อยนะ เป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็อีกคนก็คือสปาร์คหรือเลดี้ในร่าง อันนี้ร่างไหนอะ ร่างไฟเหมือนกันปะ ต้องลองดูนะครับนี่อันนี้ดันเต้
Here's a little something for you.
อ๋อโอเคสปาร์ค ถ้าโจมตีก็คือ ปาระเบิดรอบๆข้างนะโอเค ซึ่งทั้งสปาร์คแล้วก็ ดันเต้ในร่าง ใช้หมัดต่อยเตะอะไรแบบนี้นะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อัพไง หาค่าอัพไม่ค่อยได้นะครับเราต้อง เล่นหลายด่านเหลือเกินนะครับโหมดเสริม พื้นที่ลึกลับ ไอตัวเนี้ยนานๆจะเจอทีนะไอ ไม่ใช่ไอเทวทูตนะครับหมายถึงไอตัวที่มันแวบๆได้นะ แล้วคือพอมันหายตัวมันก็จะมาโผล่ตรงเราเลยอะซึ่ง เอาจริงสู้ยากเหมือนกันนะ
Just try to escape. Here's a little something for you.
ตอนนี้ก็ลองเข้าไปส่องในกลุ่มเกมของ Devil May Cry มานะครับ สรุปแล้วก็คือทุกคนกำลังบ่นกันอยู่ว่า ไม่มีอะไรให้ทำแล้วเหรอเกมนี้ เนื่องจากว่าหลายคนตอนนี้เลเวล 80 กว่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ chapter ก็จบไปแล้วนะ ที่เหลือก็คือมีให้เล่นแบบเดิมๆนะครับ ในโหมดเสริมต่างๆ ก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำกันแล้วนะ พอดีว่ามีตัวละครใหม่มาก็คือตัวนี้ครับ แต่บางทีก็ไม่ได้ดึงดูดให้คนกลับมาเล่นนะ ก็เลยไม่รู้ว่าทางค่ายเกมเขาจะมีอะไรกลับมาดึงดูดให้คนที่ตอนนี้เล่นเกม Devil May Cry เนี่ยกลับมาเล่นนะครับ คือเพื่อนในเกมนี้ของผมนะที่เขาได้ส่งคำเชิญมาแบบที่เล่นเป็นทีมด้วยกันนะสรุปก็คือตอนเนี้ย ไม่ได้ออฟไลน์มานานแล้ว <laughs> ไม่ได้ออนไลน์มานานแล้ว น่าจะเพราะว่าเขาเลเวลเต็มกันแล้วมั้ง คือเราอะมาเล่นในตอนช่วงที่เขา เข้าเกมนี้มันเข้าในแอป เดี๋ยวนะ ใน App Store ใหม่ๆอะครับ
You won't get away! Here's a little something for you.
เพราะถ้า สมมติไม่มีอะไรให้ทำจริงนะ สุดท้ายแล้วถ้าสมมติเลเวลเรา 80 กว่าแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงก็อาจจะต้องไปหาเกมอื่นมาเล่นแล้วนะครับ เกมนี้อาจจะต้องแบบ ลบแอปไปก่อนนะ แต่ว่าข้อมูลยังอยู่อะไรประมาณนี้นะ iPhone มันทำได้ไง จนกว่าจะมีอัปเดตเข้ามาแล้วเราค่อยกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย มีวาร์ปก็เข้าวาร์ปเลยครับ วาร์ปไปไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปผมเห็นแวบๆตรงนู้นเห็นไหมทุกคน มี gem นะครับ ไปเก็บ gem กันก่อนดีกว่านะ เฮ้ยเกือบตก แต่สังเกตนะทุกคนดาบของดันเต้ ร่างนี้ก็คือเป็นดาบที่แบบเป็นดาบตัดอะไม่ใช่ดาบแบบปลายแหลมอะครับ ไปสู้กันต่อไปครับ กำลังอยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรนะตอนนี้ คือไม่มีตัวละครอื่นมาเลยนะตอนนี้นะครับ เหมือนแค่ดันเต้แค่แบบเบื่อๆก็เลยมา ฝึกวิชาใหม่อะไรประมาณนี้นะใช้ดาบสองอย่างดาบสองธาตุมา ฝึกวิชาอะไรประมาณนั้นมั้ง ไปไปไประหว่างทางถ้ามีเจมให้เก็บผมก็จะไปเก็บด้วยนะ ตีแรงเกิน ผู้บุกเบิกนรก ไอ้พวกกินนารีพวกนี้ก็ตีแรงนะครับ ตีเราแรงมากเลย แล้วมันไม่ค่อยอยู่กับที่ด้วยไง เกาะก็เยอะไง
Try to escape. Here's a little something for you.
เล่นไปเล่นมาก็เพิ่งนึกได้ว่าจริงๆเราใช้ปืนของ สปาร์คหรือเลดี้นะครับในการทำลายเกาะก็ได้นะ เพราะว่ากระสุนหนึ่งนัดเนี่ยมันสามารถทำลายเกาะได้1ช่องนะครับ1ขีดอะ นี่ล่าสุดนะครับ ในเกมปัจจุบันเนี่ยนะ ว่าตอนนี้ผมเอาคลิปเก่ามาทำใช่ไหมล่ะ ก็เกมปัจจุบันตอนนี้นะครับ V กลับมาแล้วนะทุกคน ใครยังสุ่มไม่ได้ V รีบมาสุ่มกันนะครับ ผมนี่เก็บเพชรม่วงนี่เอาไว้รอ สุ่มเอาทริสเลยครับ เพราะว่าผมยังไม่มีทริสเลยนะ
Just try to escape. Here's a little something for you.
จะได้ทริสเมื่อไหร่นี่คือจะเล่นให้ฉ่ำจะอัปเกรดแบบให้เต็มไปเลย <laughs> ชอบท่าลูกข่างของทริสมากครับ แล้วก็ทริสเป็นท่าไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มดูการ์ดไปแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยมาปรับกันทีหลังนะ คือการ์ดบางอย่างเนี่ยมันเพิ่มเฉพาะธาตุด้วยไง ถ้าสมมติมันไม่ตรงธาตุมันก็ไม่เพิ่มให้นะครับ อย่าง เราใช้การ์ด เอ้ย เฮ้ย ภาพสวยมาก เมื่อกี้ภาพสวยมากทุกคนพระอาทิตย์ เนี่ย มุมนี้สวยมากเลยอะ เอาไปทำเป็นปกได้ไหมอะ เสียดายอะ ปิดแถบปิดตรงนี้ไม่ได้ครับ ไอ้พื้นที่ลึกลับเนี่ยเห็นไหม มุมนี้สวยอะ โอ้ว้าว เอาไปทำคลิปหน้าปกดีกว่า <laughs> ว่าแต่ ตรงกลางมันโล่งๆมันมีบอสหรือเปล่าเนี่ย ยังไง เฮ้ย เฮ้ย ปลาเหรอ เฮ้ยแต่ นินนะครับ ชื่อปลานิน อ่ะโอเค ปลานินรูปร่างแบบนี้เหรอ ไม่ใช่ปลาคางดำใช่ไหม ปลาหมอคางดำ ออกคนละอย่างกัน แล้วยังไงอ่ะ มี3ตัว จะต้องฆ่าทั้งหมด3ตัวเลยเหรอ โอ้โห แล้วมีเวลากำหนดด้วยครับ ยังไงอ่ะ มันไม่อยู่กับที่ทุกคน เนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็ฟันไม่โดนนะครับ เนี่ยถ้าฟันไม่โดนแล้วพอเรากดใช้ท่า skill ของมันนะ มันก็จะค้างอยู่แบบนั้น มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ เฮ้ย มันอยู่นิ่งว่ะ เฮ้ย แต่ทำไมมันเหมือนมีน้ำแข็งตรงพื้นด้วยนะ เห็นปะ ผมว่ามันต้องมีวิธีการจัดการอยู่นะ แต่ว่ามันจัดการยังไงนี่แหละปัญหา แล้วคือจะบอกว่าทั้ง3ตัวนะครับ คือเป็นตัวละคร เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวละครใหม่ที่ ผมไม่เคยอัพ ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้อัพหนักเท่า V เท่า เลดี้ เท่า เวอร์จิลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวท้ายๆของผมทั้งนั้นเลยอ่ะ มันเกี่ยวกันด้วยไหม มันจะไปเชื่อมโยงกับ skill ไหม กับพวก Data ของ ข้อมูลต่างๆที่เราอัปเกรดมานะ ไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตีนะครับ พลังชีวิตอะไรพวกเนี้ย ผมไม่ได้ค่อยได้อัพเลยไง 3ตัวเนี้ย มันก็เลยทำให้ damage ไม่แรงก็ได้มั้งเนี่ย หรือผมต้องไปอัพก่อนวะ โอ้แล้ว เวลาเหลือแค่นาทีครึ่งครับ แต่ว่า เลือดทั้ง3ตัวมันยังไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นนะ หรือต้องลองเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งบ้าง <laughs> ดูดิทุกคนเวลามันผมว่าเวลามันน้อยไปหน่อย พอมันให้เวลาน้อยมันก็จะเล่นยากครับ เนี่ยดูดิเห็นไหม44 วิสุดท้าย กับ หรือมันแค่ให้ฆ่าแค่ตัวเดียวหรือเปล่า ต้องฆ่าตัวใดตัวหนึ่งป่ะ คือถ้าฆ่า3ตัวนี่ผมว่าไม่น่าทันนะดูดิคือ damage เราไม่ได้แรงนี่ไง แล้วแบบนี้ถ้าสมมติใครสุ่มตัวนี้ไม่ได้ทำไงอะ ใช่ไหมล่ะ แสดงว่าเวลามันพอแต่ว่า มันต้องหาวิธีการจัดการครับซึ่ง จัดการยังไง นั่นสิจัดการยังไงเนี่ยเห็นไหมอีกตัวจะตายแล้วตัวไหนวะ หาตัวที่ตายไม่เจอ แล้วมันวิ่งรอบแมปเลยเอ้า เฮ้ย ต้องเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งครับเฟล ขออีกรอบหนึ่งมา ต้องสู้ยังไงเอ้ยแต่แมปนี้สวยมาก อย่าเพิ่งมองความสวย <laughs> นะอย่าเพิ่งไปโฟกัสความสวยครับเอาตรงนี้ให้รอดก่อน นินมา ว่าแต่จะสู้กับมันยังไงเนี่ย เห็นไหมพอเราจะจัดการมันก็หนีครับ หรือเราต้องดักสักทางปะ ตรงไหนดักได้มั่งวะ แต่มันก็เป็นแมปธรรมดาเห็นปะวงกลมเฉยๆมันมีตรงไหนที่มันเป็นยื่นออกมาในแมปบ้างปะ ในสังเวียนเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เหรอ นี่แน่มันต้องใช้ท่าที่โจมตีบ่อยๆครับ อ๋อเสาหินเหล็กตรงนี้เหรอที่ทำให้พวกนั้นสตันเห็นป่ะเนี่ย เฮ้ยอาจจะตรงนี้ก็เอ้าแต่มันหนีได้วะ หรือไม่ใช่ มันต้องมีสักมุมป่ะที่แบบมันวิ่งไปแล้วมันสตันอะไรแบบเนี้ย พอมันหยุดแล้วเราก็จัดการใช้ skill แรงๆโจมตี คืออาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอันนี้ เห็นไหมแต่ว่า สังเกตนะทุกคนเนี่ยมันจะมาหยุดอยู่ตรงเสาหินอยู่พักหนึ่งครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับเสาหินป่ะ แต่อะไรก็คืออะไรนั่นแหละนะเราไม่รู้ไง
Here's a little something for you.
ต่อยมันนี่แน่
You won't get away! Here's a little.
เหลือ1 นาทีสุดท้ายอีกแล้วอะ แล้วดูเลือดแต่ละตัวดิมัน <laughs> ยังไม่ถึงครึ่ง มีตัวแรกอะลดลงเกินครึ่งหลอด แต่ว่าอีก2ตัวยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย แสดงว่าสู้กลางแมปไม่ได้นะเนี่ย กลางสังเวียนไม่ได้ครับ ต้องไปสู้แถวๆไหนสักต้องหามุมสู้อะ เอากระตุกว่า เฮ้ย คือถ้าสมมติเมมใกล้เต็ม ความจำใกล้เต็มอะครับ มัน จะมีการอาการแหลกๆนิดนึง
Just try to escape. Here's a little something for you.
เดี๋ยวถ้าสู้ไม่ได้นี่ผมต้องไปหาวิธีมาสู้กันนะ แล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ เนี่ยดูครึ่งนาทีสุดท้ายครับ 30 วิสุดท้าย นี่แต่รอบนี้ลดเยอะกว่าแต่ก่อนนะ ลดไอเลือดของทั้ง3ตัวลดเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะครับ 20 วิสุดท้าย เนี่ยถ้าเราใช้ท่าที่มันมี damage หมู่แบบเนี้ยครับ โอกาสที่จะชนะมีสูงมากเลยนะ ตัวนั้นน่ะใกล้ตายอยู่ไหนอะ ได้ไหมอะ ผมไม่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีก่อนครับ